ตุ๊กตาผีสิงแอนนาเบล ตุ๊กตาผีสิงแอนนาเบล เป็นหนึ่งในตุ๊กตาผีสิงสุดเฮี้ยนที่โด่งดังไปทั่วโลก แม้รูปลักษณ์ภายนอกของมันจะดูน่ารัก แต่อย่าไปแหย่มันเด็ดขาด เพราะมันทั้งโหดเหี้ยม ชั่วร้าย และอันตรายอย่างมาก แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เหนือธรรมชาติ อย่างสองสามีภรรยาเอ็ด ลอเรน วอเรล ก็ยังไม่สามารถรับมือกับตุ๊กตาตัวนี้ได้ แต่เดิมแอนนาเบลเป็นเพียงตุ๊กตาผ้าธรรมดา มีผมสีแดงทำจากไหมพรม มีจมูกสามเหลี่ยมสีแดง สวมชุดสีขาวและถุงเท้าลาย วางขายในร้านขายของเล่น ทว่าหลังจากที่หญิงสาวที่มีชื่อว่าดอนน่าได้รับตุ๊กตาแอนนาเบลเป็นของขวัญ แอนนาเบลก็เริ่มออกฤทธิ์ มันเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังสถานที่ต่างๆ แม้จะอยู่ในห้องที่ล็อกประตู มันก็สามารถออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์นอกจากนี้มันยังแสร้งทำเป็นว่าตัวมันคือวิญญาณของเด็กน้อยที่เสียชีวิตอย่างน่าสงสาร ทำให้ดอนน่าใจอ่อนและยอมเก็บมันไว้ แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้าย เพราะแอนนาเบลเริ่มคุกคามชีวิตของดอนน่าและรูมเมทด้วยการกัด ขีดข่วนร่างกายจนเลือดไหล และบีบคอรูมเมทของดอนน่าจนแทบจะขาดอากาศหายใจ ถึงตอนนี้ดอนน่ารู้แล้วว่าสิ่งที่สิงอยู่ในตุ๊กตาแอนนาเบลไม่น่าจะใช่แค่วิญญาณเด็กผู้หญิง เธอจึงขอความช่วยเหลือจากบาทหลวงที่เคยติดต่อเอ็ดและลอเรนวอเรลอีกครั้ง ผู้เชี่ยวชาญเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติทั้งสามเชื่อว่าวิญญาณที่สิงอยู่ในตุ๊กตาแอนนาเบลเป็นปีศาจร้ายในระดับเดียวกับซาตานที่พยายามจะยึดครองร่างของคนเป็นและอาจทำร้ายทุกคนในบ้าน สองสามีภรรยาลอเรนไม่รอช้ารีบทำการไล่ผีและยอมรับว่าเป็นการไล่ผีที่ยากลำบากที่สุดเท่าที่เคยเจอมา แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ทำได้เพียงกำราบมันไม่สามารถขับไล่ได้โดยสมบูรณ์ เพราะว่าหลังจากการไล่ผีสองสามีภรรยาลอเรนเกือบประสบอุบัติเหตุจนต้องทำการพรมน้ำมันใส่ตุ๊กตาอยู่ตลอดทาง ส่วนบาทหลวงที่มาช่วยจัดการกับแอนนาเบลก็เกือบจะตายเพราะรถคว่ำ เหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ทำให้แอนนาเบลถูกนำไปใส่ไว้ในตู้กระจกพิเศษที่ล็อกสนิท มีไม้กางเขนติดอยู่ด้านบน และเปิดให้ผู้คนทั่วไปเข้าชมได้ จนกระทั่งถึงปัจจุบันมีเรื่องเล่าว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งได้ลองดีไปแคะกระจกตู้เก็บแอนนาเบล ซึ่งถือว่าเป็นการรบกวน ปรากฏว่าหลังจากเขากลับออกไปได้เพียง3 ชั่วโมง ก็ประสบอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ที่เจ้าตัวเป็นคนขับ ชนเข้ากับต้นไม้เสียชีวิตในทันที